ในวันที่โลกเกิดวิกฤต ทองคำมักจะเป็นสินทรัพย์หนึ่ง ที่ผู้คนทั่วโลกคิดว่าสิ่งนี้จะราคาปรับตัวสูงขึ้นในช่วงวิกฤตแน่นอน แต่รู้ไหมครับ นับตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า สองพันยี่สิบ โลกของเราก็ไม่เคยหยุดความวุ่นวายมาจนถึงณปัจจุบัน ทองคำจบรอบแล้วหรือยัง และอะไรคือโอกาสที่นักลงทุนรุ่นใหม่จะสามารถลงทุนในช่วงวิกฤตสงคราม และพบกับ Investory episode นี้ ลงทุนในช่วงสงคราม ในช่วงที่ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีสมัยแรก ณ วันนั้นนะครับเกิดปัญหามากมายครับในช่วงเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันในสหรัฐอเมริกาถึงขั้นติดลบนะครับรวมถึงในเรื่องของสงครามน้ำมันระหว่างสหรัฐอเมริกาและทางฝั่งของรัสเซียเองด้วยก็ตาม แต่สิ่งที่โหดร้ายเลยนะครับในช่วงวันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบ เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้สังหารนายพลโกเลมโซไลมานีคาที่ ทำให้เกิดปัญหานะครับโกลาหลทั่วเลยในฝั่งของตะวันออกกลาง นับเป็นช่วงเวลาหนึ่งครับที่ทางฝั่งของตะวันออกกลางเนี่ยได้ทำการยกธงสีเลือดหมูขึ้นมาต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงเวลานั้นทำให้ผู้คนนะครับได้เกิดคิดความคิดหนึ่งขึ้นมาว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดความระอุหรือความร้อนแรงในการเกิดสงครามโลกหรือเปล่า แต่นั่นก็ยังไม่สิ้นสุดครับในเหตุการณ์นั้นก็ผ่านมาได้จนถึงณปัจจุบันแต่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ตามมาหลังจากนั้นคือโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะที่ทำให้ผู้คนนะครับมีความวิตกกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจทำให้ทองคำนะครับได้รับแรงหนุนในช่วงปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาจากเหตุการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้คนนะครับเกิดความวิตกกังวลในด้านของวิกฤตเศรษฐกิจมาอีกนะครับหลังจากในช่วงเวลานั้นเราลองมาดูนะครับในภาพของหน้าจอตรงนี้กันเลยนะผมผมจะไล่แบบ step by step เลยตั้งแต่เรื่องของโดนัลด์ทรัมป์สังหารนายพลโกเลมสุไลมานีในปี สองพันยี่สิบ วันที่ สาม มกราคมนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับทองคำเนี่ยยังอยู่ในจุดที่ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าเหรียญเท่านั้นเองแต่หลังจากเหตุการณ์นะครับที่เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นทำให้ในฝั่งของตะวันออกกลางเนี่ยเริ่มมีความร้อนแรงเกิดขึ้นทำให้ผู้คนเริ่มมีความรู้สึกแล้วนะครับว่าในช่วงนั้นจะเกิดสงครามหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลานั้นแต่ในขณะช่วงเวลานั้นนะครับมีเหตุการณ์โรคระบาดเกิดขึ้นเดิมอยู่แล้วนะครับที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า รวมถึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามน้ำมันระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางฝั่งของรัสเซียในช่วงเวลานั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ได้เติมน้ำมันในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเลยครับว่าราคาน้ำมันติดลบเราได้เงินกลับบ้านมาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้เติมน้ำมันในช่วงเวลานั้นแต่สิ่งที่ผมจะบอกนะครับคือทองคำนะครับไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นมาเพียงเพราะโรคระบาดโควิด สิบเก้า หรือว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์สังหารนายพลโกเรมสุไลมานีอย่างเดียวนะครับแต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผลักดันทำให้ทองคำนะครับปรับตัวสูงขึ้นมาจนถึงหน้าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของนโยบายทางการเงินที่อยู่เบื้องหลังด้วยเช่นกันนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเฟดได้ทำการดำเนินนโยบายที่ชื่อว่า quantitative easing นะครับหรือการทำ คิว อี การทำ คิว อี เนี่ยคือการเพิ่มขนาดของงบดุล การอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบนะครับ รวมถึงในช่วงยุคสมัยนั้นนะครับ โจไบเดนได้อัดฉีดเม็ดเงินกว่า หก ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อัดฉีดเข้าไปในในเรื่องของขนาดของงบดุลเองด้วยเช่นกัน และแจกให้กับประชาชนชาวสหรัฐอเมริกานะครับ เจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ซึ่งแน่นอนครับในช่วงขณะนั้นผู้คนไม่มีงานทำและได้เม็ดเงินอัดฉีดในช่วงรัฐบาลของไบเดน รวมถึงทั่วโลกเองก็เช่นกันครับ ในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีนโยบายอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามานะครับ โดยการอัดฉีดเม็ดเงินเองเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าในการเพิ่มขนาดงบดุลทองคำเองก็ได้เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้รับแรงหนุนจากเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากที่เริ่มมีการทำ คิว อี นะครับต้องบอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่นะไม่ได้สูงขึ้นมาจนถึงณปัจจุบัน แต่ต้องบอกกันว่าตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ยทำให้ระดับเงินเฟ้อสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เฟดทำนโยบายที่ชื่อว่า quantitative easing นะครับหรือการทำ คิว อี เนี่ยนะในช่วงเวลานั้นนะครับเงินเฟ้อนะครับได้มีการปรับตัวสูงขึ้นนะนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง และในช่วงเวลานั้นครับการที่ดอกเบี้ยขึ้นมาถึงระดับ เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นจุดพีคหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยขึ้นมาถึงระดับ เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจุดพีคในประวัติศาสตร์โลกการเงินเลย ในช่วงเวลานั้นครับถามว่าการที่เฟดเนี่ยมีการอัดฉีดเม็ดเงินแน่นอนครับสินทรัพย์อื่นๆนะครับที่ได้รับอานิสงส์ในช่วงเวลานั้นด้วยเนี่ยก็เป็นในเรื่องของตลาดหุ้น ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับรวมถึงตลาดหุ้น NASDAQ สหรัฐอเมริกาก็ได้รับแรงหนุนมาด้วยเช่นกัน แล้วลองคิดดูนะครับในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยกลุ่มการท่องเที่ยวเองก็ซบเซานะครับโรงแรมเองก็แทบไม่มีคนพัก หรือไม่ว่าจะเป็นอีกหลาย ๆ ธุรกิจที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงในสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เกิดเทคโนโลยีมากมายนะครับรวมถึงพฤติกรรมของมนุษย์ที่มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น ในช่วงเวลานั้นครับนับตั้งแต่โควิด สิบเก้า เนี่ยผู้คนนะครับได้ทำการ work from home ถูกล็อกดาวน์นะครับเกิดขึ้นเลย ก็เลยทำให้ผู้คนนะครับเริ่มมาสร้าง business นะครับรวมถึงการสร้างเม็ดเงินเนี่ยจากออนไลน์ สิ่งเหล่านั้นนะครับรวมถึงในเรื่องของการเทรดการลงทุนด้วยเช่นกันทำให้เม็ดเงินนะครับของผู้คนเนี่ยไหลเข้ามายังตลาดทองคำตลาดเทรด รวมถึงตลาดคริปโตเคอเรนซีที่ช่วงนั้นนะครับก็บูมด้วยเช่นกันในช่วงที่เฟดเนี่ยทำการอัดฉีดนโยบาย คิว อี ในช่วงพีคๆอีกช่วงหนึ่งครับทองคำนะครับได้ปรับตัวสูงขึ้นมานะตอนที่ระดับเงินเฟ้ออยู่ในจุดพีคเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าตัวของอทองคำเองนะครับก็ยังอยู่ในระดับ สองพันห้าสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ยังคงสูงอยู่นะครับแต่นั่นก็ไม่สิ้นสุดครับเพราะว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยหลังจากที่เฟดนะครับได้มีการดำเนินนโยบาย คิว อี เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจนถึง สองพันยี่สิบสอง Quantitative Tightening เนี่ยครับก็เป็นเหมือนกับการดึงสภาพคล่องกลับเข้ามาในระบบธนาคารอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับดึงเม็ดเงินเข้ามาในระบบมากขึ้น ลดขนาดของงบดุลนะครับซึ่งต่างจากในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง มากเลยนะครับในเรื่องของการทำ คิว อี ที่มีการเพิ่มขนาดงบดุลอัดฉีดเม็ดเงินเข้าในระบบ หรือการหั่นลดอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เงินเฟ้อยิ่งสูงนะครับและยิ่งเงินเฟ้อสูงนะครับทองคำก็สูงตามด้วยเช่นกัน แต่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เองที่มีการทำ คิว ที เนี่ยหรือการลดสภาพคล่องกลับเข้ามาเนี่ยนะครับแน่นอนครับตอนนั้นนะครับในส่วนของทองคำเองเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวร่วงลงมาละตั้งแต่จุดพีคเลยนะครับก็คือ สองพันห้าสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะครับราคาของทองคำณเวลานั้น ก็ได้มีการปรับตัวร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับจากการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของเฟดแต่ก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่าในช่วงขณะเดียวกันเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่ชื่อว่าสงครามยูเครนรัสเซีย ณวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยในช่วงเวลานั้นนะครับปัญหาของยูเครนและรัสเซียเองเนี่ยก็เริ่มมีความร้อนระอุเกิดขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนะครับจนถึงจุดหนึ่งครับเริ่มมีการปะทะกันนะครับนับตั้งแต่เดือน September มาเนี่ยเริ่มมีการปะทะกันหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ราคาทองคำนะครับวนกลับจากจุดที่ราคาทองคำนะครับปรับตัวร่วงอยู่ในระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญนะฮะกลับมีการดึงกลับขึ้นมากลับมาถึงจุดพีคอีกรอบหนึ่งครับที่ สองพันห้าสิบเจ็ด เหรียญอีกเช่นเคย ในขณะช่วงเวลานั้นครับเฟดก็ยังคงมีการทำนโยบาย คิว ที อยู่เช่นเคยนะครับเพราะนโยบาย คิว ที นะครับจะสิ้นสุดในปีในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ย่าง สองพันยี่สิบสาม ด้วยเช่นกัน แต่สถานการณ์ก็ยังไม่หยุดยั้งนะครับที่จะหนุนทองคำอยู่อีกเช่นเคยนะในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเดือนมีนาคม ได้เกิดเหตุการณ์ที่ เอส วี บี Bank นะครับหรือว่า Silicon Valley Bank เกิดการล่มสลาย นั่นแหละครับคือเหตุการณ์หนึ่งเลยนะครับคิดดูนะครับว่าแบงก์เทคระดับโลกเนี่ยล่มสลายเกิดขึ้นนะครับทำให้เกิดความกังวลเกิดขึ้นมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบโลกการเงิน ผู้คนเริ่มคิดแล้วครับว่าเราควรจะฝากเงินไว้กับธนาคารอยู่ไหมหรือว่าเราควรถือสินทรัพย์อื่นที่ไม่ใช่เงินหรือ cash นะครับผู้คนนะครับก็เลยเลือกนะครับในการเข้าถือทองคำอีกเช่นเคยนะฮะเหตุการณ์นั้นนะครับทำให้ทองคำนะครับนับตั้งแต่ในช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาทันทีนะครับ สองพันหกสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับและในช่วงเวลานั้นครับเฟดก็ยังคงดำเนินนโยบาย คิว ที อย่างต่อเนื่องนะฮะจนมาถึงเหตุการณ์หนึ่งครับที่สำคัญก็คือเหตุการณ์ที่เฟดเนี่ยเริ่มทำการหั่นลดอัตราดอกเบี้ยอีกเช่นเคยครับซึ่งแน่นอนครับลองนึกภาพดูนะเฟดมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพิ่มแล้วเพิ่มอีก ทำให้อะไรครับในช่วงนั้นผู้คนเองก็ไม่ค่อยมีงานทำกันเดิมอยู่แล้ว นะครับและการที่เฟดเพิ่มอัตราดอกเบี้ยมาเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้สภาพคล่องนะครับหรือการใช้จ่ายของผู้คนเนี่ยซบเซาลงการจ้างงานแย่ลงแน่นอนมันเป็นผลข้างเคียงทางอ้อมนะครับแต่ในช่วงปีนะครับ สอง พันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับเป็นต้นมาเฟดก็ได้มีการทำนโยบายนะครับหั่นลดอัตราดอกเบี้ย เพื่อควบคุมนะครับให้ผู้คนเนี่ยอยากที่จะกระตุ้นนะครับให้ผู้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอย หรือเกิดการจ้างงานมากขึ้น ในช่วงนั้นนะครับเงินเฟ้อก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกครับเพราะว่าการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็จะยิ่งสนับสนุนนะครับให้เม็ดเงินเนี่ยไหลออกไปในนอกระบบมากขึ้น มีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น มีการกู้กันเกิดขึ้นนะครับเลยทำให้เม็ดเงินในระบบเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง และในช่วงเวลานั้นนะครับก็ยังคงมีเหตุการณ์สงครามอย่างต่อเนื่องเลยทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนั่นก็เป็นจุดสิ้นสุดนะครับของชุดรัฐบาลของโจไบเดน เพราะในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับปี สองพันยี่สิบห้า โดนัลด์ทรัมป์ได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแบบเต็มตัว เขานะครับได้ทำการปลดประธานกลตสหรัฐแกรี่เกนเซอร์นะครับและปลดชุดรัฐบาลของไบเดนออกไปนะครับทำให้นะครับในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยแน่นอนครับโลกเหมือนจะสงบมากขึ้นนะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับแต่เหตุการณ์นั้นก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับ เพราะในช่วงหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งและปลดประธานกลตเกิดขึ้น แน่นอนครับคริปโตเคอเรนซีกลับมาปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันครับ ในช่วงเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า โดนัลด์ทรัมป์ทำการขึ้นกำแพงภาษีอย่างต่อเนื่องนะครับ เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยเกิดการปรับตัวสูงขึ้น ลองนึกดูนะครับ สงคราม วิกฤตเศรษฐกิจ นโยบายทางการเงินที่ยังคงสนับสนุนให้ราคาทองคำนะครับปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับเวลาที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับเฟดก็ยังคงมีดำเนินการนโยบายในการหั่นลดอัตราดอกเบี้ยอยู่เลย เพื่อนๆคิดดูนะครับว่าระดับเงินเฟ้อจะสูงขึ้นขนาดไหน ถ้าเฟดยังคงลดอัตราดอกเบี้ย และยังคงมีการเกิดสงคราม หรือการเพิ่มกำแพงภาษีอย่างต่อเนื่องนะครับและในณปัจจุบันนะครับเหตุการณ์สดๆร้อนๆล่าสุดนี้เลยโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ขู่ที่จะทำการยึดกรีนแลนด์เพราะต้องการนะครับที่จะควบคุมกรีนแลนด์ให้อยู่ภายใต้สหรัฐอเมริกา แน่นอนครับ นี่คือสิ่งหนึ่งครับที่เกิดการแตกคอเกิดขึ้น ระหว่างสหรัฐอเมริกาต่อนาโต
And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. We strongly support your right to determine your own future. And if you choose, we welcome you into the United States of America. We need Greenland for national security and even international security. And we're working with everybody involved to try and get it. But we need it really for international world security. And I think we're gonna get it. One way or the other, we're gonna get it.
นาโต้นะครับก็จะเป็นกลุ่มการปกครองในฝั่งของยุโรปและทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ซึ่งแน่นอนครับก็รวมถึงไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของเดนมาร์กเองด้วยเช่นกันนะครับต้องบอกว่าเดนมาร์กเองนะครับเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ปกครองกรีนแลนด์มาอย่างยาวนาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้สังเกตเห็นว่ากรีนแลนด์เนี่ยควรที่จะมาอยู่ภายใต้นะครับสหรัฐอเมริกา หรือการปกครองนะไม่ว่าจะ ในเรื่องของการเสนอนโยบายนะครับ เสนอนะครับจ่ายให้กับผู้คนชาวกรีนแลนด์นะครับสามล้านบาทนะฮะต่อบุคคลเลย หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขู่ด้วยกองกำลังทหาร แน่นอนครับทางฝั่งของทวีปยุโรปรวมถึงนาโตเองไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ แม้ว่าจะมีบางประเทศนะครับที่ขอไม่ยุ่งด้วย เพราะว่ากลัวที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการต่อต้านสหรัฐอเมริกา แน่นอนครับในช่วงเวลานี้ทรัมป์ทำการเพิ่มภาษีประเทศที่ต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ในการเข้ามายึดกรีนแลนด์ และนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่หลาย ๆ ประเทศเริ่มแบ่งเป็น สอง ฝ่าย ตอนนี้นะครับโลกของเรานะครับอยู่ในฝ่ายที่เป็นทั้งฝั่งของประเทศจีน รัสเซีย หลาย ๆ ประเทศนะครับในกลุ่มนาโตตอนนี้เริ่มเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าในช่วงตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนรัสเซียเกิดขึ้นมาเนี่ยทางฝั่งของประเทศในแถบยุโรปเองนะครับได้ทำการคว่ำบาตรทางฝั่งของรัสเซียทำให้แน่นอนครับรัสเซียเองเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งฮะที่ทำการส่งแก๊สธรรมชาตินะครับรวมถึงน้ำมันไปขายให้กับทางฝั่งของยุโรป และแน่นอนครับการที่ยุโรปได้คว่ำบาตรรัสเซียไปแล้วเนี่ยทำให้ราคาน้ำมันนะครับต้องรับมาจากแหล่งอื่น รวมถึงแก๊สธรรมชาติด้วยเช่นกัน ทำให้ราคาพลังงานทั่วโลกนะครับปรับตัวสูงขึ้น และแน่นอนครับเกิดการประท้วงกันในแถบของยุโรปอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในประเทศอื่นๆเต็มไปหมดเลยนะครับในฝั่งของยุโรปเนี่ยณปัจจุบันเกิดการประท้วงกัน เกิดวิกฤตทางการเงินเกิดขึ้นเพราะข้าวของแพง และนั่นก็ยังไม่จบนะครับ เพราะโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังคงทำการเพิ่มกำแพงภาษีอย่างต่อเนื่องในเหตุการณ์นี้นะคำถามคือแน่นอนครับณปัจจุบันประเทศสหรัฐอเมริกาก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ และก็เรื่องของอาวุธสงคราม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสหรัฐไม่ยอมให้ประเทศจีนเนี่ยขึ้นมาแซงหน้าสหรัฐแน่นอน นั้นแน่นอนครับเหตุการณ์นี้เลยทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยพยายามสกัดกั้นหลาย ๆ อย่างนะครับจากประเทศจีนเลยไม่ว่าจะเป็นการฮุบเรือน้ำมันรัสเซีย รวมถึงการดักเพิ่มกำแพงภาษีทั่วโลกทำให้ประเทศจีนเองก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ แต่แน่นอนครับด้วยว่าประเทศจีนเองเนี่ยก็มีทรัพยากรที่พึ่งพาตัวเองค่อนข้างสูงนะครับเลยกลับมาพลิกสถานการณ์เกิดขึ้น แต่ในช่วงณเวลานี้นะครับต้องบอกเลยว่าโลกของเรานะครับอยู่ในจุดที่มีปัญหาในด้านของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าทองคำเนี่ยจะเริ่มมีการกลับตัวกลับลงมาแน่นอนครับ เราต้องมานึกย้อนดูนะจากภาพรวมที่เกิดขึ้นในหน้าจอนี้เลย ผมจะบอกครับว่าโลกของเรานะครับอยู่ในจุดที่ยังคงมีโอกาสที่ทองคำจะไปต่อได้อีกนะครับยังไม่ถึงจุดพีคที่สุด เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเฟดก็ยังคงมีดำเนินนโยบายนะในการลดอัตราดอกเบี้ยอยู่เช่นเคยนะครับและสงครามรัสเซียยูเครนเองก็ยังไม่จบแถมจะยังมีสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศอื่นๆ อีกด้วยเช่นกัน รวมถึงในเรื่องของนาโตเองเนี่ยเรื่องราวนี้นะครับก็ยังเป็นปัญหานะเพราะว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้เข้าไปยึดครองกรีนแลนด์หรือว่าแม้กระทั่งทหารเพียงแค่คนเดียวนะครับบุกเข้าไปยันกรีนแลนด์เนี่ยทางฝั่งของเดนมาร์กพร้อมที่จะปะทะกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งแน่นอนครับประเทศในแถบนาโตเองด้วยเช่นกันก็มีการปรึกษาหารือถึงเรื่องนี้นะครับถ้าสหรัฐเข้ามาบุกรุกเขาก็พร้อมที่จะปะทะสหรัฐด้วยเช่นกัน นี่อาจจะเป็นจุดจบของนาโตก็เป็นไปได้นะครับในสถานการณ์ณปัจจุบันวันนี้ แต่สิ่งที่ผมจะบอกเลยครับก็คือลองมานึกดูนะครับนับตั้งแต่ปี สอ พันยี่สิบ เป็นต้นมานะ บางคนอาจจะบอกว่าผมสามารถถือทองคำไปอย่างต่อเนื่องได้เลยไหมนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าณเวลานี้แน่นอนครับ โลกของเรานะนำพาทองคำมาถึงระดับเกือบ ห้าพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์แล้วนะครับ ณ ปัจจุบันวันนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ไม่น้อยนะฮะ ณ วันนี้นะ เมื่อเทียบกับในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่อยู่ในระดับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ เติบโตขึ้นมาระดับเท่าตัวเท่าตัวเลยนะฮะ แม้กระทั่งทองคำไทยนะครับ ณ วันนี้อยู่ในระดับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเลยด้วยเช่นกันนะครับ คำถามคือทองคำขึ้นมาถึงจุดพีคนี้ได้นะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่วิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างเดียวนะครับ มีทั้งสงคราม มีทั้งการทำนโยบายทางการเงินของสหรัฐ และมันอัดแน่นมากครับในช่วง หก ปีที่ผ่านมานี้ ผมพูดเลยครับว่าทองคำในณปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะฮะ มีการอัดฉีดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เกิดวิกฤตมาอย่างต่อเนื่อง ต้องดูนะครับว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยกลับตัวมาครั้งนี้เนี่ยจะชะลอตัวหรือว่าซึมไปอีกนานแค่ไหนนะครับ กว่าจะเกิดวิกฤตหรือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น และแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูเลยก็คือกราฟ Real Yield กราฟของ Real Yield นะครับคือสมการที่เกิดจากการที่เอา nominal interest rate นะครับมาหักลบกับ inflation หรือตัวของเงินเฟ้อ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเฟดนะครับมีการทำการหั่นลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนครับการลดอัตราดอกเบี้ยมันทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ทีนี้ครับกราฟของ Real Yield เนี่ยจะเป็นกราฟที่เป็นสีดำนะฮะจะสังเกตเห็นนะครับว่าในขณะที่กราฟ Real Yield นะครับมีการปรับตัวร่วงลงมาเนี่ยทองคำจะมีการปรับตัวงัดกลับขึ้นมา จะค่อนข้างสวนทางกันนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเกิดการตัดกันครับสำหรับกราฟของ Real Yield และทองคำลองดูนะครับว่าถ้าวันนี้นะครับในฟากของดอกเบี้ยต่ำแต่เงินเฟ้อสูงนะครับภาพรวมของกราฟ Real Yield เนี่ยจะออกมาติดลบนะครับหรือมีการปรับตัวร่วงลงมานั่นแหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำนี้มีการปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆลองดูนะครับเงินเฟ้อสูงนะครับดอกเบี้ยต่ำเนี่ยยิ่งผลักดันให้เงินเฟ้อยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่าแต่สิ่งหนึ่งเลยครับที่ผมจะบอกคือถ้าเกิดว่าเราจะให้ทองคำเนี่ยกราฟของทองคำเนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงมาสิ่งนั้นนะครับจะเกิดอยู่ได้สองประเด็นเลยคือหนึ่งครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงเอ่อเพราะว่าจะมีการดึงสภาพคล่องหรือเม็ดเงินกลับเข้ามาในระบบนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งครับก็คือเงินเฟ้อต่ำนะแน่นอนครับถ้าดอกเบี้ยสูงและเงินเฟ้อต่ำเนี่ยสามารถที่จะกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวร่วงมาได้เช่นกันเนาะและถ้าเกิดว่าเป็นเหตุการณ์นั้นจริงๆนะครับพอหักลบกันแล้วเนี่ยภาพของกราฟ Real Yield จริงๆแล้วก็จะมีการปรับตัวงัดกลับขึ้นมาซึ่งแน่นอนครับราคาทองคำก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัววนกลับลงมาด้วยเช่นกันถ้าหากกราฟ Real Yield งัดกลับขึ้นไปได้ซึ่งบางครั้งนะครับการที่ทองคำปรับตัวย่อลงมารวมย่อลงมารวมวนกลับขึ้นไปที่เดิมเนี่ยอาจใช้เวลานะครับยาวนานถึงแปดหรือสิบสองปีเลยนะครับในการวนกลับมาที่เดิมแล้วต้องดูอีกนะครับว่าในช่วงวิกฤตถัดไปเนี่ยจะเกิดสงครามเกิดขึ้นแบบนี้ และโรคระบาด นโยบายการเงินที่สนับสนุนให้ทองคำขึ้นแบบนี้อีกหรือเปล่า อาจจะไม่ได้มีแบบนี้ตรงตัวนะครับหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายกว่านี้ใครจะไปรู้จริงไหมครับ แต่เราสามารถเช็คจากในอดีตได้นะครับ ในช่วงปี สองพันสิบสอง นะครับ ทองคำขึ้นมาถึงจุดพีคเลย ในราคาระดับนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ และใช้เวลานะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะฮะ กว่าจะขึ้นมาถึงระดับใกล้เคียงเดิมได้นะฮะ หรือเลยจุดเดิมได้เลยเนี่ย ทองคำนะครับใช้เวลาจากปี สองพันสิบสอง นะครับ จนถึงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เอง นะนับเป็นในช่วงเวลานะครับ สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบ ใช้เวลากว่า แปด ปีนะครับในการรวบรวมพลังนะกลับขึ้นมาที่จุดเดิม และในปี สองพันยี่สิบ ครับ ทองคำก็ขึ้นมาจนถึงณปัจจุบันที่เกือบๆจะถึง ห้าพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์แล้วด้วยเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครับผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูในหน้าจอนี้เลยนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เกิดการรวบรวมจากวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปีปีหนึ่งนะครับก็อาจจะมี Big Event ที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกัน และเข้ามาสู่คำถามสุดท้ายนะครับว่าสินทรัพย์อะไรนะครับหรือบริษัทไหนครับที่มีแนวโน้มนะครับที่จะปรับตัวสูงขึ้นในช่วงสงครามนะครับ อย่างแรกเลยนะครับแน่นอนครับว่าในช่วงสงครามไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของรัสเซียยูเครนหรือในตะวันออกกลางเองก็เช่นกันนะครับทำให้แต่ละประเทศนะครับทำการเพิ่มงบกลาโหมของตัวเองเกิดขึ้นนะครับทำให้หุ้นอย่างเช่น Lockheed Martin นะครับ Raytheon หรืออื่นๆนะครับได้เป็นหุ้นกลุ่มผลิตอาวุธสงครามเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับลองนึกดูนะครับว่าในช่วงสถานการณ์สงครามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ส่งอาวุธนะครับไปขายนะครับหรือว่าส่งออกให้กับประเทศที่เขาต้องการ support อย่างต่อเนื่องเลย กลุ่มอย่างเช่น Lockheed Martin เองเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์จากจุดนี้ไปด้วยเช่นกันครับ อย่างที่สองนะครับกลุ่มสินทรัพย์ commodity นะครับเป็นสินทรัพย์หนึ่งนะครับอย่างเช่นทองคำเป็นสินทรัพย์นะครับที่ผู้คนเนี่ยต้องการในช่วงวิกฤตอยู่แล้วนะฮะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับทองคำจะเป็นสินทรัพย์หนึ่งเลยที่ผู้คนนะครับให้ความหวังและมีแนวโน้มนะครับที่จะทำการจับเข้าถือเลยในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ รวมถึงวิกฤตอย่างเช่นสงคราม ทำให้ระดับราคาทองคำนะครับได้รับแรงสนับสนุนจากการซื้อของรายใหญ่ด้วยรวมถึงประชาชนทั่วโลกทำให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างที่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในด้านของการลงทุนนะครับ แน่นอนครับราคาทองคำปรับตัวขึ้นตามเงินเฟ้อและค่าแรงของนักขุดทองด้วยเช่นกัน ทำให้ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นในกลุ่มของอุตสาหกรรมนี้เลย กลุ่มอุตสาหกรรม silver เองนะครับก็ได้รับแรงหนุนด้วยเช่นกัน ข้าวสาลีนะครับ กลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์นะครับอย่างเช่น silver เองเนี่ยก็ได้รับแรงหนุนด้วยรวมถึงราคาของน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มน้ำมันนะครับสินทรัพย์เกี่ยวกับด้านของน้ำมันเองเนี่ยได้รับแรงหนุนในช่วงสงครามด้วยแน่นอนครับ และอย่างที่สามนะครับแน่นอนครับว่าโลกของเรานะครับเข้ามาสู่ช่วงยุคดิจิทัลนะครับและด้านของเทคโนโลยี เอ ไอ อย่างต่อเนื่องเลย และอีกทั้งนะครับกระแสของคริปโตเคอเรนซีเองก็มาแรงด้วยเช่นกัน โลกของเรานะครับมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์ เรานะครับอาจจะมีการถือสินทรัพย์ผ่านในระบบโลกออนไลน์ด้วยเช่นกันนะรวมถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยนะการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็มีในเรื่องของความปลอดภัย ทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ฐานข้อมูลของบริษัทนะฮะในช่วงสถานการณ์นี้นะครับทำให้หุ้นกลุ่ม Cyber Security นะครับได้รับแรงหนุนขึ้นมาในสถานการณ์นี้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นเช่น CrowdStrike นะครับและ Palo Alto Network ครับได้รับแรงหนุนจากในสภาพของการที่โลกเราเนี่ยได้เปลี่ยนมาใช้ความปลอดภัยในด้านของออนไลน์นะครับหรือระบบการรักษาความปลอดภัยในโลกดิจิทัลนะครับ Cyber Security สินทรัพย์นี้ก็ได้รับแรงหนุนในช่วงวิกฤตด้วยเช่นกันครับและแน่นอนครับในช่วงความผันผวนณปัจจุบันนี้นะฮะถ้าหากว่าเราเป็นคนหนึ่งครับที่ไม่ชัวร์และไม่เข้าใจสถานการณ์นี้จริงๆนะฮะผมแนะนำเลยครับว่าเราควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือไม่ควรที่จะใช้ความเสี่ยงที่มากเกินไปนะครับในสถานการณ์แบบนี้ เราควรที่จะ play safe นะครับหรือว่าเอ่อเราควรที่จะศึกษาเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์โดยละเอียดนะครับเพราะว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ว่าทองคำจะขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวนะครับแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่สามารถนำให้ทองคำปรับตัวร่วงมาได้เช่นกันณวันนี้นะครับนโยบายบางนโยบายรวมถึงเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับมันอาจจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เพื่อนๆสามารถที่จะนำเหตุการณ์นี้นะครับมาประกอบการตัดสินใจในการวิเคราะห์ว่าทองคำจะกลับตัวเมื่อไหร่หรือจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับเราได้พูดไปแล้วว่าสถานการณ์ณปัจจุบันตอนนี้นะครับเป็นเพียงสถานการณ์ที่กำลังรอจุดชนวนว่าทองคำจะปรับตัวร่วงมาเมื่อไหร่ด้วยนโยบายการเงินของสหรัฐหรือจะมีการพลิกหน้ากระดานหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ในช่วงยุครัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะในช่วงวิกฤตนะครับคือโอกาสเสมอสำหรับผู้รู้ลึกรู้จริงครับวันนี้นะครับผมกัน Mozart ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับหวังว่าทุกท่านจะชอบไอเดียและมุมมองสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่มากก็น้อยและเจอกันครับขอให้เทรดและลงทุนอย่างปลอดภัยและคลิปนี้นะครับไม่ใช่เป็นการเชื้อเชิญหรือชักจูงให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่ผมนะครับตั้งใจนำเสนอเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นต้นเหตุในการผลักดันให้ราคาทองคำขึ้นมาถึงณปัจจุบันนี้เพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้เรียนรู้จากอดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับได้เลยครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับและพบกันกับ episode ถัดไปสวัสดีครับหลายๆคลิปวิดีโอนะครับผมก็ได้ทำการอัปเดตข่าวสารให้กับพี่ๆเพื่อนเนาะสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับไอเดียหรือมุมมองที่เราอยากจะให้ผมเนี่ยได้เสนอไอเดียบางอย่างมาให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับยินดีเลย